สวัสดีครับผมชื่อ Lek Mano นะครับวันนี้พบกันกับผมอีกครั้งหนึ่งใน part ของการทำ เซอร์วิส Omega Speedmaster นะครับแล้วพบกันเดี๋ยวจะมาลองดูว่าการวิเคราะห์การซ่อมบำรุงนาฬิกา omega เนี่ยเราทำกันอย่างไร เรามาเรียนรู้กันเลยนะครับว่านาฬิกา Omega Speedmaster เนี่ยมันจะมีที่มาที่ไปและมีเหตุอย่างไรทำไมคนถึงจะต้องเซอร์วิสนาฬิกานะครับก่อนอื่นเนี่ยผมจะหยิบนาฬิกาเรือนนี้ให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือ Speedmaster Date นะครับ เราคุ้นชินกันกับหน้าปัดมันหรือเปล่าอาจจะไม่คุ้นชินกันเท่าไหร่นะครับแต่คำว่า Speedmaster Date เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมีเวอร์ชั่นที่เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าคำว่าคุ้นชินเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้น่าจะคุ้นชินมากกว่านะครับก็คือ Speedmaster Reduced นั่นเองสำหรับนาฬิกาตระกูล Omega Speedmaster นะครับเดี๋ยวเรามาลองทำความเข้าใจกับนาฬิการุ่นนี้กันดูในแรกเริ่มเดิมทีนะครับ Omega Speedmaster 2 เรือนเนี่ย มันจะมีขนาดที่จริงแล้วคือ 37.5 มิลลิเมตรนะครับแต่เราเรียกกันง่ายๆว่าคือ 38 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับมันจะมีซีรีส์ของมันดังนี้ครับจุดเริ่มต้นเดิมทีนะครับ Omega Speedmaster เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันมากับไซส์ที่ใหญ่กว่านะครับคือไซส์ 42 มิลนั่นเองนะครับก็คือ Speedmaster Moonwatch นะครับกลไกของเขาคือไขลานนั่นเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย นาฬิกา Omega Speedmaster เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ระบบไขลานอย่างเดียวใช่ไหมฮะมันจะมีระบบ automatic ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในนาฬิกา Omega Speedmaster เนี่ยจะไม่มีระบบเป็นควอตซ์นะยกเว้นว่ารุ่น Seamaster จะมีทั้งเป็นไขลาน automatic และควอตซ์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ Omega Speedmaster ที่เป็นกลไกแบบควอตซ์นะครับคุณรู้ได้เลยนะครับมันคือของปลอมนั่นเองนะครับอันนี้ผมสอดแทรกนะครับเพราะว่ามีคนถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับคือส่งนาฬิกามาให้ผมดูนะครับว่ามันเป็นแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะดูก่อนนะครับว่ามันเป็นรุ่นไหนและรุ่นไหนแต่ว่าการทำความเข้าใจใน Omega Speedmaster เนี่ยแบ่งแยกมันเป็นแบบนี้นะครับสำหรับนาฬิกา Omega Speedmaster นะครับจุดเริ่มต้นของเขาอันเนี้ยเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ 1 นั่นเองนะครับเวอร์ชันที่ 1 นั้นมากับหน้าปัดที่เป็นสีเทาและตัววงจับเวลาเนี่ยมันจะวางเป็น 6 9 12 นั่นเองนะครับคำว่า 6 9 12 เนี่ยเป็น format ของ Speedmaster Date นะครับก็คือตัวไซส์ 38 มิลเนี่ยจะถูกวางฟังก์ชันการจับเวลาแบบนี้นะครับแต่ว่า Omega Speedmaster Moonwatch ที่เป็นไซส์ 42 มิลเนี่ยวางเป็น 369 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีของนาฬิกาที่เป็นหน้าปัด two-tone นั่นเองนะครับ มากับหน้าปัดสีเทาบวกกับสีบรอนซ์ที่เป็นวงจับเวลา อันนี้เราแยกแยะกันได้แล้วนะครับ แต่ว่านาฬิการุ่น Speedmaster Date เนี่ยที่จริงมีไม่น้อยนะครับ มีเยอะ แต่ว่าเวอร์ชั่นแรกเนี่ยมันจะมีให้เราเห็นเนี่ยน้อยมากกว่านะครับ แต่เวอร์ชั่นที่2เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนปี 2000 นะครับ อาจจะเป็นช่วงประมาณปี 19 ปลายๆนั่นเองนะครับสำหรับ Speedmaster Date ใน generation ที่ 2 นะครับ จะเริ่มมีหน้าปัดที่มันวาวมากขึ้นนะครับ เช่นหน้าปัดสีดำเงานะฮะ สีขาวและสีน้ำเงินเงาแบบนี้ฮะเป็นต้น จากนั้นคือ Speedmaster Date รุ่นที่ 3 นะครับ จะมีขนาดตัวเรือนขยายใหญ่เป็น 40 มิลลิเมตรนั่นเอง พร้อมกับฝาหลังที่เป็นม้าน้ำอันใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ แสดงว่า Speedmaster ใน generation ที่ 1 และ 2 นั้น จะมีม้าน้ำด้านหลังที่เล็กกว่ารุ่นใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการจัดลำดับของ Omega Speedmaster ครับ นาฬิกา Omega Speedmaster Date สำหรับเรือนนี้นะครับ ผ่านอายุการใช้งานมาเนี่ย 20 กว่าปีถึง 30 ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาที่ไม่เคยถูก overhaul นะฮะ มันจะมีวิธีการดูแลได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีนาฬิกาจับเวลานะครับ คือ chronograph ที่มีปุ่ม 3 ปุ่มแบบนี้นะครับ มันจะต้องมีวิธีการดูแล มากกว่านาฬิกาที่เป็น auto date หรือว่าเป็นเดินเวลา 3 เข็มนั่นเองนะครับสำหรับนาฬิกาที่มีฟังก์ชัน 3 เข็มนะครับ อันนั้นดูแลได้ง่ายกว่า แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นาฬิกาของคุณมี 2 ฟังก์ชันนะครับ คือเป็นเครื่อง chronograph นั่นเอง มันทำงานซับซ้อนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นชั้นของเฟืองเนี่ยจะมีความซับซ้อนมากกว่าเป็นประมาณ 2 เท่าประมาณแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เป็นฟังก์ชัน chronograph นะครับ มันจะ sensitive มากกว่านะครับ อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ ถ้าคุณใช้นาฬิกาที่เป็นเครื่อง chronograph นะครับ คุณจะต้องดูแลมันมากกว่านาฬิกาที่เป็น automatic date นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเข้าใจว่านาฬิกาที่มีกลไกฟังก์ชันซับซ้อนแบบเครื่อง chronograph อันนี้คุณจะต้องดูแลแล้วก็ใช้งานมันโดยสม่ำเสมอนั่นเองนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะฮะ ลูกค้าเนี่ยใช้มาประมาณ 30 ปีนะ แต่ว่ายังไม่เคย maintenance เลย แสดงว่านาฬิกา Omega Speedmaster เนี่ยมีความทนแบบสุดยอดเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับนาฬิกาถึงเวลาก็จะต้องดูแลมันโดยการ maintenance เครื่องให้กับตัวนี้นั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าใส่จนมันหยุดเดินไปเองโดยธรรมชาตินะครับ สิ่งที่ผมทำการเช็คหรือตรวจสอบนั่นนะครับ คือนาฬิกาเรือนนี้มันไม่สามารถเดินได้แล้วสำหรับตอนนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่านาฬิกามันเสียนะ ผมต้องทำการพิสูจน์โดยการไขลานมันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไขลานเนี่ยมันเป็นการ test แบบหนึ่งนะครับ คือ test กลไกฟันเฟืองมันก่อนว่ามันขยับหรือมัน flow มากหรือเปล่า นาฬิกา automatic นะครับสามารถขึ้นลานได้นะครับ เป็นการขึ้นลานเพื่อเอาพลังงานสำรองเนี่ยเข้าไปเก็บ อยู่ใน ตัวเครื่องของเขาอันนั้นเป็นเรื่องของ basic นะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกา automatic และไขลานเนี่ย automatic ก็ไขลานได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นการเก็บสำรองพลังงานอันนั้นได้ด้วยเช่นกันครับแต่นาฬิกาเรือนนี้ มันไขลานไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความแข็งแสดงว่า กลไกฟันเฟืองของเขาเนี่ยมันมีน้ำมันที่หล่อลื่นอยู่ภายในเนี่ยมันแข็งและแห้งไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนเนี่ยไม่แปลกใจฮะที่มันจะหยุดเดินนั่นเองหลังจากเนี้ยผมก็จะนำนาฬิกาเรือนเนี่ยไปแค่ overhaul เครื่องแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าเสียของนาฬิกาเรือนเนี่ยที่จริงเนี่ยมันไม่เสียนะครับมันแค่ต้องได้รับการดูแลคือ clean ข้างในแล้วก็หยอดน้ำมันทำให้เครื่องของมันเนี่ยมัน flow นะครับกลับมาสู่สภาพความเป็นดั้งเดิมของเขานั่นเองแต่ว่าการ calibrate เครื่องเนี่ยการปรับตั้งให้นาฬิกาเรือนเนี่ยเสถียรมีการใช้งานที่เป็นระดับมาตรฐานของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะต้องทำอันนั้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็จะเป็นนาฬิกาที่ผมจะต้องส่งไปทำการ overhaul เครื่องด้วยเช่นกันแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับ omega อันนี้มันเป็นปีท้ายที่สุดของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่านาฬิกา Omega Speedmaster Reduced อันนี้นะครับ มันคือเวอร์ชั่นหลังเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณดูสายของเขานะครับ มันจะเป็นสายที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ก่อนจะเปลี่ยนรุ่นเป็นไซส์ 40 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นลูกครึ่งระหว่างเป็นเวอร์ชั่นใหม่ และเวอร์ชั่นเก่านั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนนี้ปี 2000 กว่าเพราะฉะนั้นมันจะเป็นนาฬิกาที่หายากมากเลยเพราะว่าสายบานพับของเขาเป็นปุ่มกดแล้วนั่นเองนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นลูกครึ่งนาฬิกา Omega Speedmaster Reduced นะครับโดยปกติแล้วกระจกของเขาจะไม่ใช่ sapphire นะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นกระจก sapphire แล้วแต่มีขนาดแค่ 38 มิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับและก็มีม้าน้ำด้านหลังที่เป็นตัวเล็กด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาเขาเรียกว่าลูกครึ่งคือตัวเรือนยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าแต่ว่าพัฒนาให้มันเข้าสู่ความทันสมัยได้ด้วยการเปลี่ยนกระจกพลาสติกกลายเป็น sapphire แล้วก็เปลี่ยนสายที่เป็นเวอร์ชั่นงัดนะครับเป็นปุ่มล็อกแบบนี้นั่นเองนาฬิกา Speedmaster Reduced ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ผลิตแค่ระยะเวลาสั้นมากเลยนะครับสำหรับนาฬิกา Omega Speedmaster ถ้าใครสนใจที่จะต้องการหา Reduce ที่เป็นตัวท้ายสุดของเขานะครับคือไซส์ 38 มิลคุณต้องหาตัวนี้นั่นเองนะครับคือกระจก sapphire และบานพับกดสปริงนั่นเองนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็ตามแต่ก็ผ่านระยะเวลามาประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับถึงตอนนี้เดี๋ยวผมจะไป test ที่เครื่องให้ดูนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มันมีการเดินเป็นแบบไหนและเดี๋ยวผมก็จะทำให้มันกลับสู่ความเป็นปกติของนาฬิกายอดนิยมก็คือ Speedmaster Reduced นั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะทำการเซอร์วิสนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาที่ท่านใส่มานานมากหรือว่าเพิ่งจะใส่หรือใดๆก็ตามนะครับในคำถามของ คนเนี่ยที่จะถามผมเนี่ยในเรื่องของการเซอร์วิสนาฬิกาเนี่ยมันมีมากมายหลายมิติด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไขความลับไขข้อข้องใจให้กับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ทำหน้าที่นั้นนะครับ เราได้พบกันกับผมนะครับ ผมชื่อ Lek Mano